เนี่ยถ่ายแล้วเห็นไหมลูกเห็นเวลามันวิ่งไหมนี่มันเริ่มถ่ายแล้วนะถ้าจะหยุดถ่ายก็กดสีแดงเหมือนเดิม อ่าไปถ่ายเล่น
สวัสดีทุกคน
อ่าไปเดินถ่ายเล่นไปไปเดินถ่ายป๊าป๊าสิไปเดินถ่ายพ่อต้าสิ มาถ่ายลุงด้วยสิ เห็นลุงป่ะ
<laughs>
เออถ่ายถ่ายพระเกตด้วยถ่าย
อาเกตเรากำลังรอคุณอยู่นะ
ไปถ่ายไปถ่ายวิดีโอให้ลุงสิไปไปถ่ายทั่วเลยไปถ่าย ไปนั่งไปนั่งเดี๋ยวหล่น
ให้หมดแฟนผมน่ารักเกินไปครับเธอแบบที่ก็ตายนี่ครับ ใครไม่รู้ว่าผมน่ารัก
ถ่ายเสร็จยัง
ถ้าเสร็จแล้วก็กดอะไรกัน
อ่าใช่ถ้า
กดอะไรกัน
ถ้าใส่แล้วกดปุ่มแดง